ขึ้นแล้วว่ะ 90 แล้ว
This is looking threatening.
ขออีกลูก ขออีกลูกเถอะ เพื่อความชัวร์ โอ้โห โคตรใช่ว่ะ
The goal that clinches it for them.
เปิด ตี
No looking back now, surely.
การัน ตีการเข้ารอบไปแล้วโอ้โห
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาแจกแผนในโหมด Champion Manager นะครับในส่วนของแผนเนี่ยก็จะใช้เป็น 4-3-3 False 9 นั่นเองครับจะเห็นว่า 11 ผู้เล่นนะครับจะเป็นไอคอนหมดเลยนะครับมีบางตัวที่มีเทนเม็ดฟ้าเม็ดเขียวบ้างนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีตีบวกนะครับนะในส่วนของ แผนก็ประมาณนี้ครับนักเตะ 11 คนประมาณนี้ฮะ มาดูในเรื่องของแท็กติกกันบ้างครับนะเมื่อวานนี้ก็ใช้แท็กติกนี้นะครับในการไต่ขึ้นนะครับโอ้โหกว่าจะขึ้นได้ก็แบบโอ้โห ยากมากนะครับแท็กติกก็ประมาณนี้เลยครับ ขีดเดียวก็เสียวได้นะครับความเร็ว1ฮะระยะการส่งบอล1นะครับแนวคิดการเล่นเป็นการบุกแล้วก็การควบคุมอิสระนะครับการบุกนะครับก็จะเป็น1ขีดหมดเลยนะฮะนี่ครับ3อย่างเนี้ย1ขีดหมดเลยนะครับ เกมรับก็ประมาณนี้ครับ กดดัน3ระยะห่าง1ความก้าวร้าว2แล้วก็คุมพื้นที่นั่นเองนะครับ น้องก็มีแพ้มีชนะบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นสัก1เกมนะครับดูซิว่านักเตะจะประมาณไหนนะฮะ
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
โอเค ครับก็เริ่ม เกมมานะฮะ
No rain in sight.
ก็เป็น
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
เล่นในบ้านนะครับ Open Head เปิด บ้านต้อนรับกับ คีแมนครับ ผม
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
มาด้วยแผน 4-4-2 แฟลตนั่นเองครับ
It's the United States, and they face Al Nassr.
เริ่มเกมครับ
Well, thanks, Derek, as always.
เริ่มเคลียร์ครับ
The scene is set, two good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
ก็ จะใช้พลังนะครับ ของนักเตะไอคอนนะครับเป็นการ แบบว่า
It has all the ingredients for a really exciting game.
แบกทีมนะครับ ผม เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะหน่วงๆหน่อยนะครับโอเคลูกนี้ ก็
And a throw-in for the United States.
เคลียร์ออกไปก่อนนะครับ
Garrincha.
ไหนดูสังเกตการดินช้า
And he's broken free.
เปิดมาแล้วครับลูกนี้ได้ไหม
Well, he failed to get it away properly.
เกือบ ได้เหมือนกันนะจอห์นบานรออยู่ แต่ไม่ถึงกระโหลกจอห์นบานฮะลูก นี้
Well, they can bring it out now.
ครับมาดูเกมรับกันฮะ เกมรับก็ประมาณนี้ครับ คุมจังหวะนะเมื่อกี้นี้ครับไม่ได้เข้าโฉงฉางนะครับเจอหลาดมาเฮ้ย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 
Steven Gerrard.
โอ้โหเรียบร้อยเลย
And he's gone and scored here. Romelu Lukaku.
<laughs> โอ้โดน
It's the first goal of this match.
ลูกา กูเม็ดม่วงโหม่งไปเลยครับโอ้เมื่อกี้นี้แบบ มีความผิดพลาดนิดนึง นะ
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
มันดินี่ประกบไม่ดีครับ มันดินี่ประกบใครวะ
Perfectly placed, but how has he allowed that much time and space?
โอ้
Doesn't even have to jump to head it in.
ปล่อยให้ ลูกากูโหม่ง
It's a good finish, but terrible defending.
แบบโล่งๆ เฉยเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
And the ball moving again. What sort of Response will we see from them now?
นะฮะ หนึ่งขีดนี้ข้อดีคือต่อบอลสั้นนะครับต่อบอลสั้นจะไม่มีบอลยาวให้เห็นหรอกนะครับอ้าว
Zanetti. Michael Ballack. Garrincha.
นี่ไง ยาวป่ะ
Here's Cantona.
อันโตนามาครับอันโตนาเลี้ยงมาอย่างนี้ จะ ยังไงต่อ เลี้ยงไปไหน เน็ตไม่ดีซะด้วยสิ
Ballack.
บัลลักครับไหลเข้ากลางมาที่เปิดตีครับเปิดตีเลี้ยงไปไหนอีกแล้วหาคันโตนาครับมันจะเลี้ยงหน่อยนะ
Now with Petit. Cantona.
คือแบบว่า ถ้าไม่ได้มีจังหวะอะไรก็ไม่ยิงฮะ
Onto Petit.
ส่งอย่างเดียวนะครับ
Good-looking sequence this.
ส่งจนกว่าจะ มีพื้นที่ นะ
Just trying to keep their opponents on their toes with the passing game.
นี่ไงเปิดแล้วนี่
Will they get themselves level here?
ยิงสิ อ่ะ
Well, from that position, he really should be doing more to work the goalkeeper.
โอ้โห โอ้โห อ่ะก็ นะในเรื่องของค่าพลังมันก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ย หลุดเดียวอาจจะหลุดกรอบก็ได้นะชนคานก็ได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
Leroy Sané.
ถ้านักเตะหลุดเดี่ยวเนี่ยมีออกได้หลายหน้าครับ
Sloppy from Sané.
นะพูดง่ายว่าอาจจะไม่เข้าก็ได้
Garrincha.
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับก็ จะเป็นบอลช้านิดนึงนะครับ
Garrincha. And he did what he had to do defensively.
ไม่ได้ โดนตัด
A chance then for the respective managers to address their charges.
ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือเน้นในเรื่องของ การ
It is half-time here.
จ่ายบอลแบบ ระยะสั้นนะครับมีจังหวะถึงจะยิงนะครับ
So back underway here into the second half.
ไปฮะกาลินชา
Likes to run with the ball at his feet.
เป้าหมายคือเสาธง มุมธง เอ้ย
Can they keep it out? Still not clear.
ก็มีเปิด บ้างนะ
Well, nothing comes of it.
มีเปิดเข้ามา โอ้999เลย รอบนี้
Jeremy Frimpong. And the ball with Gerrard.
เจอราด
Romelu Lukaku now.
ลูกากู
Robert Pires.
เฮ้ย เฮ้ยลูกากูโคตรโหด
And back with Lukaku.
ว่ะ
Can he put it in? Well, the keeper was called upon and delivered.
โอ้โห ลูกากูอย่างโหด
Well, he's so good in those 1v1 moments, and he's proved it yet again.
วิ่งมาดุมดุมดุม ดุม ดุมยิงเลยอ่ะ
Well, you're not going to bamboozle the goalkeeper with a corner like that.
เข้ามือ ยาชินฮะ โอ้ไม่มีใครเลยอ่ะ เอ้า
And that was a very fine read.
ไม่ ล้ำใช่ไหม ไปแล้วครับ
Of danger here as he runs at them.
ปาดเข้ามาครับนี่ไงการินชาเห็นยัง
Ballack.
บัลลักอยู่ตรง นั้น
And back to Garrincha.
แล้วยัง ไงโอ้โห
This could square the game. Well, I don't think that effort remotely qualifies as respectable.
โอ้ เมื่อกี้ก็หลุดนะ ยิงไม่ตรงกรอบเลยครับทุกคน
And the reason it's off target, because the technique was really poor on that occasion. That's not a good effort.
ต้องเปลี่ยนใครบ้างวะเนี่ยเจอหลาดแล้วกันนะ
Paul Scholes. Gerrard. Just 15 minutes remaining.
อาจจะต้องปรับเพิ่มแล้วกันฮะ จังหวะนี้อาจจะเล่นเกมเร็วนิดนึง
Now, options are plenty.
เกมบุกอาจจะ ยิงเยอะขึ้นนะ
What a textbook interception. Oh, and the flag goes up.
Well, he needs to be more aware there. He didn't work hard enough to stay onside.
ออฟไซด์ไปนิดหนึ่ง
And a substitution in the offing.
Well, I think the fans are doing everything they can to get their team back into this, but can they find that moment of inspiration and get an equaliser?
นะครับเราปรับ เทคนิคนิดหน่อยฮะ ในระหว่างนี้ นะครับเจอ หลัด
Well, still pushing forward. It's a matter of whether or not they can come up with an equaliser.
เห็นช่องอะไรไหมโอ้โหจ่ายคืนย้อน หลังไม่ดีอีกต่าง
The perfect position to read it.
หากโอ้เรียบร้อยเลยพี่น้อง
It's all over. The USA having to deal with a defeat in this one.
เรียบร้อยเลยฮะ 0-1 ครับผม
Stuart, how would you sum up their performance?
คือเรา มีโอกาสหลุดเดี่ยวไปประมาณสัก2 จังหวะนะ
Well, Derek, it was a poor result, but it was a really tight contest.
ครับ ยิงไม่ตรง กรอบ นะ
Both sides had their chances, could have gone either way.
ยิงหลุด กรอบยิงข้าม คานไปนะฮะ
Gantry today, no rain in sight.
โอเคเกมที่2นะฮะ
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
มาใหม่ ก็ยังใช้ 4-3 false nine นะครับ เจอ
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
ซิโจเร่ 4-3 holding
It's the United States up against Sporting.
นะครับเคลียร์
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
ก่อนฮะ เกี่ยวกับเน็ต หรือเปล่าวะเนี่ย ลงช่วงเน็ตปิงพอดีเนี่ย 999 เลย
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
ก็ยังใช้เป็น1ขีดเหมือนเดิมนะครับลองดูซิ
Making progress.
นี่ไงหลุดเดี่ยว อย่างนี้โอ้โห
Is it going to be? Well, not cleared away completely.
โดนกองหลังเมื่อกี้
Cantona. Now with Seedorf. Now Zambrotta.
ดึงมา 3คนครับเซดอฟเมื่อกี้นี่ไงเซดอฟว่างอยู่นั่นแหละ
On to Seedorf.
เซดอฟพลิกมา 1 ทียิงสิครับ
Can he put them in front?
ไม่ยิงครับ จ่ายเข้ากลางนั่นแหละยิงเลย โอ้โห
Oh, goodness me, he's hit the post.
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละครับ
Aware of the threat, solving the problem.
คือทุกอย่างมันแบบ ระบบมันดีนะ แต่ว่านักเตะเราแบบ มันยิงไม่ตรงครับมันยิงแบบไม่คมเองอะครับ
Zambrotta. Barnes.
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้999
Rio Ferdinand.
โอ้โห
And on to Zambrotta. Now look at this, they might be able to cash in here.
นะครับคันโตนา ดีหน่อยก็คือโหมด manager อย่างน้อยๆนะ เน็ต ping นะครับ
Just the clearance that was called for.
นักเตะยังเล่นต่อไปได้ครับถ้าเป็นเราควบคุมเองนะ ไปต่อไม่ได้ครับแบบนี้
Seedorf.
ว้าแบบนี้ไปต่อไม่ได้แน่นอน
Can he put it away?
เออโหเออ
Well, I think you could call that an escape.
จ่ายไปไหนเนี่ย
It looked a certain goal. Gianluca Zambrotta. Barnes now. So the whistle then.
อ่ะ จบครึ่งแรกครับ เดี๋ยวไปดูเตะ
We're at the halfway stage in this match.
เกรดกันหน่อยฮะ ก็ถือว่ายังขึ้น6ทุกคนอยู่นะครับไม่มีใคร drop กว่า6นะฮะก็ เล่นต่อ ไปได้ครับ
And so the second half gets underway.
ยังไม่มีแผนที่เปลี่ยนใคร
Almost a case of the two teams saying to each other,
มีจังหวะหนึ่ง จังหวะนะครับที่แบบ
whatever you can do, I can do just as well.
น่าจะได้ประตูแต่ว่าชนเสาซะก่อน
Well, a really Good run.
โอเคยาชิน ได้เลย
Michael Ballack. It's with Petit. Clarence Seedorf.
ไปครับคันโตน่า
Garrincha now.
คันชับลูกนี้เปิดไหมเปิดมาแล้ว อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ครับผม
He succeeds in clearing it. Javier Zanetti.
สานิติ
Gianluca Zambrotta.
สามบอต้า
Seedorf. Cantona.
เซดอฟมาแล้วครับ
Moving the ball nicely, but can they forge ahead?
จอห์นบานเปิดมาอย่างนี้คันโตน่าจับบอลพักบอลอย่างนี้แล้วก็ยิงมาเฮ้ย
Genuine chance!
ไม่ได้เลย
And keeping it out.
ไม่ได้เลยฮะ ลูกนี้ต้องได้แล้วล่ะ ไม่ได้อีกแล้วโอ้โหลูกนี้เคลียร์ออกไป
Danger averted. Javier Zanetti.
โอ้โหลูกนี้
Perfectly positioned to take it away.
เอ้ายังได้อยู่แต่ก็ยังเสียบอลเหมือนเดิมคีซ่าครับเลี้ยงมาอย่างนี้
And the search goes on for a winner. Time is tight.
วิธี การที่เราจะแก้ทางนะก็คือ สาด ยาวไปเลยครับ
Well, doesn't have to do it on his own.
จังหวะนี้ครับตัดบอลได้นี่สาดยาวอย่างเดียวเลยนะ
Gerrard
สาดยาวอย่างเดียว เลยนะครับ
must take the lead here.
บอลไม่เป็นใจด้วยนะ ยาวไปเลยพี่นั่นแหละ
Well, the atmosphere is so tense inside this stadium, but can they find that moment of magic to win this game?
ถูกต้อง เดี๋ยวมันจะหมด เวลาก่อน ไปครับไปครับคัน โตน่าไม่ต้องวิ่งเลี้ยง
The crowd certainly thinks so.
ไม่ต้อง วิ่งเลี้ยงลายโอ้จบเลยเกมนี้
And that is that. The full-time whistle here, and nothing to set the weather.
เกม สุดท้ายฮะ
I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson.
ลิเวอร์พูล เล่นในบ้านอีกแล้วนะครับผม ต้อนรับการมาเยือน
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
ฮูโนวอต
How do you see the match going, Stuart?
คุณ รู้หรือไม่เหรอ
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
<laughs> มีใครรู้หรือ เปล่าอย่างนี้เหรอ นะฮะ
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
ขอให้เน็ต อย่าปิงแล้วกันนะ
It should be a cracking game, though.
เมื่อกี้อาจจะไปเจอ แบบชาวต่างชาติหรือเปล่าเน็ตปิงจัง อันนี้ไม่ปิงแล้วนะ
Salah. Trippier. Fabian.
ในเรื่องของเกมรับเขาก็
Puskás. Showing patience as well as persistence in the build-up.
เน้นคุม โซนนะครับ คุม พื้นที่นะ ครับ มาครับในเรื่องของเกมรุกกันบ้างครับนะครับต่อบอลสั้นๆกัน
Seedorf.
นะฮะโอ้โห
And the pass was just that little bit off. Nearly found its target.
<laughs> สั้นแต่เร็วเหลือเกินไม่ทันนะครับเพื่อนไม่ทันนะเมื่อกี้ เอ๊ะยังไงต่อ เน็ตหลุดหรือเปล่า เน็ตหลุดหรือเปล่า อ้าวหลุดไปแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่มีผลนะ
Gerrard. Trippier.
มีไหมอาจจะมีผลอยู่ถ้าเขาจะคิดจะควบคุมในเรื่องของแท็กติกนะครับ
Steven Gerrard.
แต่บอทยังดำเนินต่อไปนะครับด้วย แท็กติกเดิมนะครับที่โค้ช
And Barnes doing the thwarting.
สั่งการไว้ก่อนล่วงหน้านี้นะครับ ไปครับ ไปไหนแล้วครับ
Now, who can he play it to?
โอ้โห ไม่ส่งจริงๆว่ะ
Petit.
ไม่ส่งจริงๆ
Well, he took care of it defensively.
ไปฮะ
Seedorf.
ยังไงต่อ
On to Ballack.
บัลลักครับ บัลลัก ยังไงฮะ ไม่ได้เลย
Fabian. Henry.
อ่ะ ได้อยู่ครับ
Clarence Seedorf.
นี่ไง ช่องนี้ไง ถูกแล้ว
Barnes.
บาน
Oh, he's through here.
เอาให้ นั่นไงฮะ เป็นอย่างนี้แหละฮะ
0-0 dear.
Well, he's gone for placement, but he's missed the target by quite a bit there.
มันเป็นอย่างนี้แหละ นะ คือทุกอย่างดี หมดเลยครับ
That's a poor effort.
มีอย่างเดียวที่เราไม่สามารถควบคุมได้คือนักเตะเราให้
Fabian.
คมกว่านี้นะฮะ
Fabian. Offside the decision.
อ่ะ ออฟไซด์ก่อนครับ ไปครับ จ่ายบอลไม่แม่นเลย
And a goal kick is the outcome.
ไม่มีใครเลยครับเฟอร์ดินานด์ จ่ายแบบนี้ก็ว้าวุ่นใจเลยครับ
Well, the manager
มาดูครึ่งหลังกันต่อฮะ
underway then in the second half.
ก็ตามที่ บอกไปนะครับเกม
And the two teams matching each other just about stride for stride.
การต่อบอลก็จะถ้าไม่ชัวร์จริงๆก็จะไม่ส่งนะครับ วนจนหาช่องนะครับ
Steven Gerrard getting the ball forward.
ไม่รู้เป็นข้อดีหรือข้อเสียนะ ส่วนในส่วนของเกมรับก็คุมโซนที่ดีครับ
And Zambrotta able to deal with the danger.
ก็ถ้ามี จังหวะก็ tackle นะ ครับ
Trippier.
แผนนี้ก็
Just the clearance that was needed.
ส่วน ใหญ่ก็ออกเสมอซะมากกว่านะครับ ออกเสมอเยอะนะครับ ชนะก็โอเค ถ้ายิงคมน่ะ
Gerrard
มันมีโอกาสชนะบ่อยๆนะครับ
could go ahead. Can they forge ahead? And it's in!
เรียบร้อยใช่ครับผม ลูกนี้
1-0. They breached the defence.
เรียบร้อยครับปุสคัสลูกนี้ฮะ
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is. He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
จูอัพ มาอย่างนี้โอ้โห
That's a great goal.
หลังเรานี่เข้าพรวดว่ะ เรียบร้อยเลย
And back underway. 1-0 it is. 30 minutes to go then.
61เดี๋ยวไปดูการตัดเกรดหน่อยนี่ 5.8 โอ้โห นานๆจะเห็นคันโต น่า 5.8 ทักทีฮะ
This could square the game. They just couldn't stay in front.
กลับ มาครับผม เซดอฟครับ
And now this match is all square.
คาเรนเซดอฟ ยิงจนได้ฮะ แหม ท่าดีใจอย่างเท่ หน้าต่างไปเลยนะ
So back underway.
ดูสิ
One goal apiece here.
5.8 เหมือนเดิม โอ้โห จอห์นบาน
Henry.
กองกลางเล่นดีมาก กองหน้าเล่นไม่ได้เลย
Defensive Brazilians to shut them down.
อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเล่นไม่ได้ขนาดนี้ก็คงจะต้องเอาโจต้าลงแหละนะ
Barnes. Michael Ballack.
John Barnes. Well, a passing sequence that's easy on the eye.
จอห์น บาน
Well, it was a good-looking sequence, but it comes to an end.
จ่ายติด โอ้เขามีบ๊อบบี้ชาลตัน มีอองรี
Thierry Henry.
เขาก็โหดอยู่นะนั่น
Fabian.
นั่นไงชาลตันมา
Well, they still have designs on the win.
ครับ มีปุสกัสอีกต่างหาก
Fabian.
Well, the fans are making so much noise here. They believe the winner's coming, but it needs a moment of inspiration for one of those players out on the pitch.
อาจจะต้องเพิ่ม ความเร็วนิดนึงนะ
What a finale we've got.
ดู ท่าแล้ว
Clarence Seedorf. Ballack.
มาฮะจังหวะนี้โอ้โห ได้ ไหมได้ลูก
Well, the two sides still locked together, and a set piece, a corner, can make all the difference.
corner ไหม ได้ลูก corner นะครับ
Well, they've decided to make a change.
เปิดมาอย่างนี้ก็ เข้ามาร์ติเนสไปเลยฮะ
Well, you're not going to bamboozle the goalkeeper with a corner like that. And there is the referee's whistle for full time.
โอเคอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
Even Steven here, they can't be separated.
ก็ ลองปรับ อาจจะปรับหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับถ้าอยู่
We weren't treated to goals.
ในหน้าจอนะ
And Stuart, interested to get your verdict.
ว่าแบบมีอะไรขาดเหลือๆเราก็
Well, Derek, what a good game it was.
สามารถที่จะปรับ
Plenty of chances, good attacking play, and a couple of outstanding individual performances.
จังหวะนั้นอีกที หนึ่งนะครับในส่วนของ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นค่าพื้น ฐานนิดนึงนะ
I really enjoyed that one.
ถามว่า โอกาสเสมอสูงนะครับ เนาะเพราะด้วยความที่การ จ่ายบอลเนี่ยมันต้องมีช่องจริงๆนะครับมันถึงจะจ่ายบอลนะครับถ้าไม่มีช่องก็คือไม่จ่ายนะครับ เอาข้าวประมาณนี้แล้วกันครับนะลองไปเอาไปใช้กันอีกทีหนึ่งนะฮะ ได้ผลอะไรยังไงก็แจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่EPหน้าครับสวัสดีครับ